45 ปีนะมีปวดไหล่ขวาเรื้อรังมานานพอสมควร แต่ว่าวันเดียวเนี่ยมาปวดหนักๆมากๆ แล้วจนยกไหล่ไม่ขึ้นเลยนี่มาดูเอ็กซเรย์นิดนึงนะฮะเนี่ยเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่ากระดูกตรงนี้ดีไม่มีปัญหา แต่ที่มีปัญหาคือตรงนี้เลยเห็นก้อนทั้งก้อนทั้งหมดเลยนะอันนี้เป็นก้อนหินปูนทั้งหมดเลยที่อยู่ในเส้นเอ็นที่ไหล่เดี๋ยวเราจะตรวจอัลตราซาวด์ดูนะ
ที่กระดูกปวดอยู่เนี่ย
นี่นะเราตรวจอัลตราซาวด์ไปนะ
ค่ะตรงนี้มาก
เนี่ยอันนี้เป็นกระดูกอันนี้หินปูนทั้งหมดเลยที่อยู่ในเส้นเอ็นทั้งหมดเลย
เป็นสาเหตุเป็นเพราะอะไรคะคุณหมอคะ
เห็น มันอักเสบซึ่งไม่ทราบสาเหตุนะหินปูนนี้มันแต่ว่าเป็นหินปูนทั้งหมดที่อยู่ในเส้นเอ็นทั้งหมดเลยนะตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยตอนนี้เป็นก้อนหินปูนทั้งหมดเลยฮะคนไข้เจ็บเยอะแล้วก็ตรงนี้มีการอักเสบด้วยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเส้นเอ็นเนาะเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำนะที่มีเกิดการอักเสบเนาะก้อนหินปูนนะ นี่เห็นไหม เนี่ยหินปูนที่ดูดออกมาตรงนี้นะมันจะออกมาบางส่วนที่มันเกิดการอักเสบนะ มันไม่ได้ออกมาทั้งหมดเห็นไหมเนี่ย ที่เราฉีดเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยโอ้ย
นิดนึงนะจ๊ะเนี่ย